สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ เออวันนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ กลับมาจากเยี่ยมทหารใหม่เมื่อวานเมื่อคืนนี้นะคะ ถึงบ้านก็ ห้าทุ่มพอดีเลยนะคะ ข้าวก็ยังกองอยู่ เพราะว่า ลุงเสือว่าจะ ฟาดนะก็ยังไม่ได้นะ เพราะว่าฝนตกรินนะคะ เอฟ ซี ฝนรินอยู่นะคะ ตอนนี้นี่ก็เลยกองไว้ก่อน พูดลุงเสือเดินไปดูข้าวที่ ทุ่งนาที่มันเหลือนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันยังเขียวอยู่ ก็เลย ไม่ได้เกี่ยวนะคะ ผ้ายางตัวนี้มัน ภาษาเอา ไม้ ทับไว้อยู่โอ้แต่ว่าลมนะคะ ลมมันก็เลยพัดปลิวออกนะคะ ฝนตกรินนะคะ แล้วก็ ภาพบรรยากาศเนาะที่ไปเยี่ยมทหารใหม่เมื่อวานเนาะ นะ เอฟ ซี ท่านไหนที่ได้ดูคลิปไปแล้วนะคะ ก็ อดที่จะน้ำตาไหลไม่ได้นะคะ เป็นอะไร ฮะ โอ้ยอย่าว่าเมื่อวานเถอะไปใส่ไว้เป็นอาทิตย์แล้ว
ติดกับไปเลาะอยู่ร้อนบ่ถือ
เอ้ย
เอามาให้ดม
มันสมแต่ของเน่าจังสี่แล้ว
มาหมาดม
โอ้ย โอ้มักพริกสุกแล้วตัวนี้ ลุงเสือปลูก สี่ห้าต้นนะคะ เอฟ ซี มันสุกแดงเลยเก็บก่อนนะคะ นะก็สำหรับเมื่อวานนะคะ กลับมาถึงบ้านนะภาษาก็ได้รับข่าวดีอีกนะคะ คือ พระนุนะคะที่ไปสอบนักธรรมตรีนะคะ ก็ทักมาบอกแม่นะคะ สอบผ่านแล้วนะคะ เอฟ ซี เนาะ ได้สอบผ่านเนาะนักธรรมตรีนะคะ ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นะคนเป็นพ่อแม่ก็ภูมิใจนะคะ แล้วก็ดีใจนะคะ ที่ลูกทั้งสองนะคะ ได้ทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ นะพระก็ บวชนะคะ ส่วนบิ๊กนะก็เป็นทหาร นะรับใช้ชาตินะคะ นี่คือความภูมิใจของพ่อแม่นะคะ ไปเยี่ยมเมื่อวานก็นะคะโอ้ดีใจมากเลยนะคะ เนาะ เป็นใครก็อดที่จะ น้ำตาไหลไม่ได้นะคะ เพราะว่า เขาจะให้ลูกนะคะ ถือพวงมาลัยนะคะ ให้ทหารนะคะ ถือพวงมาลัยแล้วก็ ให้แม่เนาะมาให้แม่นะคะ กราบแม่กอดแม่นะคะเนาะแม่กับลูกก็ร้องไห้ใส่กันนะคะ มันอดไม่ได้นะคะขนาด นะ ภาษาพูดอยู่นี่นะคะก็มันก็ยังจุกอยู่นะคะ เพราะว่ามันเป็นภาพที่ ภูมิใจนะคะแล้วก็ดีใจนะคะ ดีใจนะคะยิ่งเห็นลูกใส่ชุดทหารนะคะเรายิ่งนะคะ มีความนะคะภูมิใจมากเลยนะคะ ที่ลูกนะคะได้รับใช้ชาตินะคะ เดินทางนะคะ เอฟ ซี จาก สกลนครเนาะจากอำเภอวานอนนะคะไปถึง สระบุรีนะคะไม่ใช่ใกล้ๆนะคะระยะทางก็น่าจะ สี่ร้อยห้าร้อยกิโลได้นะคะประมาณนี้นะคะเพราะว่าอีกร้อยกว่าอีกร้อยโลก็ถึงกรุงเทพแล้วเนาะจากสระบุรีไปนะคะน้องอยู่ค่ายอดิศรนะคะอยู่ หน่วยฝึกนะคะโรงเรียนที่สองนะคะ โรงเรียนที่สองเนาะเป็นโรงเรียนนายสิบนะคะ ที่บิ๊กประจำการอยู่นะ ก็ครูฝึกเพิ่นก็พาไปดูนะคะ พาขึ้นไปดูที่ ของทหารนะคะที่นอนนะคะ ที่นอนของทหารใหม่นะคะ เพิ่นก็พาเนาะให้พ่อให้แม่ขึ้นไปดูได้นะคะถ่าย คลิปได้นะคะนะก็เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะอย่างที่เราเห็นนั่นแหละนะ นะก็ดีใจนะคะบิ๊กก็มีความเป็นระเบียบขึ้นมากเลยนะคะ เนาะไม่เหมือนตอนอยู่บ้านนะคะก็เป็นคนละคนเนาะมีความเข้มแข็ง นะคะร่างกายแข็งแรงนะคะ เพราะว่า เป็นทหารนะคะตื่นเช้ามาก็ต้องฝึกนะคะฝึกทุกวันนะคะ ลุก ตีห้านะคะครูฝึกว่าพูดให้ฟังเนาะ ตีห้านี้ครูฝึกจะมาปลุกแล้วนะคะปลุก ทหารทุกคนเนาะเตรียมตัวนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีเวลาของเขาแหละนะคะ ล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำนะคะ อ่าเสร็จแล้วก็ลงฝึกนะคะ ฝึกเสร็จก็สองโมงเช้านะก็ มา รับประทานอาหารนะคะที่โรงครัวนะที่โรงเลี้ยงนะคะ นะเสร็จแล้วก็เขาก็จะมีกิจกรรมของเขาในแต่ละวันนั่นแหละนะคะครูฝึกเขาก็จะพาฝึกพาทำนู่นทำนี่นะคะ ก่อนวันเยี่ยมญาตินะคะก็ เดินนะก็ได้เดินสวนสนามนะคะ ก็หลายชั่วโมงเหมือนกันนะคะ แต่ก็น่าจะผ่านนะน่าจะผ่านไปด้วยดีนะคะเพราะว่าถ้าใครนะคะถ้าใครที่ทำผิดกฎระเบียบ ครูฝึกบอกก็คือลงโทษนะ แต่ว่าลงโทษเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคะก็ก็จะคือลงโทษแบบไม่ให้โทรศัพท์นะคะไม่ให้คุยโทรศัพท์นะคือถ้าใครทำผิดกฎระเบียบก็จะไม่ได้ เล่นโทรศัพท์จะไม่ได้โทรหา ญาตินะคะหาพ่อหาแม่นะคะ นะ แต่ของบิ๊กไม่มีนะคะ บิ๊กคือโทรศัพท์เขาได้ใช้ตั้งแต่วันแรกที่ครู อนุญาตนะคะ คืออนุญาตวันแรก ก็น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ อาทิตย์หนึ่งเนาะ น่าจะเป็นวันเสาร์เนาะ คืนวันเสาร์นะคะ ที่น้องได้โทรหาแม่ครั้งแรกเลยนะคะ นะ ได้โทรศัพท์ก็โทรหาแม่นะคะ ร้องไห้เหมือนเดิมนะคะ นะ ก็ พ่อกับแม่ก็ภูมิใจเนาะ ลูกคนเล็กก็ได้ไปรับใช้ชาตินะคะ ส่วนคนโตนะคะ ก็รับใช้ ศาสนานะคะ ตอนนี้ก็สอบนักธรรมตรีนะคะ ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นะ ก็ภูมิใจ ดีใจนะคะ กับลูกทั้งสองนะคะ ก็เนาะรีบทักมาบอกแม่นะคะ สอบผ่านแล้วนะคะ สอบผ่านนักธรรมตรีนะคะ ต่อไปก็น่าจะสอบ นักธรรมอะไรอีกล่ะ ภาษาก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ธรรมตรีแล้วก็ธรรมเอกบอก เนาะ เราก็ไม่รู้เนาะ ภาษา ภาษาของพระนะคะ ก็น่านั่นแหละ นะ ก็น่าจะสอบไปเรื่อยๆนะคะ พระนุนะคะ ก็จะสอบเลื่อนขั้นไปเรื่อยๆ เนาะ ก็ยังไม่ได้ยินเนาะ ยังไม่ได้ยินว่าจะสึกนะคะ ก็มีแต่ ว่าอยู่ไปเรื่อยๆ นะ ก็คงจะสอบไปด้วยเนาะ ก็อาจจะเรียนไปด้วยสอบไปด้วยนั่นแหละนะคะ อ่า ก็เรียนไปเนาะ ตอนนี้ก็ สอบนักธรรมตรีนะคะ ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ สอบผ่านแล้ว มีรายชื่อออกมาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมีใบ ประกาศนียบัตรเนาะ ที่เพื่อนจะได้รับนะคะ เพราะว่า สอบผ่านนะคะ ก็น่าจะมีใบอยู่เนาะ ภาษาคิดว่านะคะ ก็ยังไม่ได้คุยกับพระเนาะ เพราะว่าเมื่อคืนก็มาถึงดึกนะคะ ก็ว่าจะให้ลุงเสือ เก็บข้าวเก็บอะไรให้มันเรียบร้อย แต่ว่าฝนก็ยังรินอยู่ เมื่อคืนมาติดฝนหนักนะคะ อยู่แถวโคราชแถวขอนแก่นนะคะ เอฟ ซี ตกหนักมากนะคะ มาถึงบ้านเราวันนี้มืดนะคะ มืดนะคะ แล้วก็ฝน ลงเม็ดอยู่ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะไม่ตกนะคะ เอฟ ซี แต่รินอยู่นะคะ โอ้ ไปเลาะทงนาได้แนวกินมาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษา Channel ช่องพระนุนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ